เพื่อนๆที่สงสัยว่า มีคนถามเมย์ว่าเมย์ทำงานยังไงคนเดียวไหว ทำงานทำขนมออกตลาดนัดอะไรเงี้ย ทำคนเดียวจริงก็เปล่าอะไรอย่างงี้โกหกเปล่าทำจริงนี่อันนี้เมย์ระหว่างเมย์ทอดแป้งเคฟนะคะสำหรับทำเคฟเย็นเนาะ ก็เมย์ก็จะมันมี2เตานะอีกเตาหนึ่งเมย์ก็จะกวนพวกแยมส้มแยมสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับตรงเนี้ยเมย์ไม่ได้คนตลอดแบบตลอดเวลาขนาดนั้นคือแบบมันจะคอยเดินมาคนแล้วก็พักแล้วก็คอยเดินมาคนประมาณนี้นะคะ ระหว่างนั้นตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่เมย์ก็จะทยอยแบบเดินมาตวงของเนี่ยเอาพวกเนี้ยตวงอย่างอันนี้ตวงเสร็จแล้วตวงแล้วก็วางทิ้งไว้ตั้งพักไว้ตวงไว้เตรียมสำหรับที่จะตีเข้าเตาอบต่อไป ไข่นะเมย์ก็จะแยกไว้ต่างหากเพราะว่าเมย์จะมีถังขยะ2อันนะก็คือไอตัวที่เป็นถังขยะอันนั้นคือทิ้งอันนี้คือเป็นเปลือกไข่เมย์เก็บเอาไว้สำหรับทำปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณซิงค์ล้างจานซึ่งเมย์ก็จะไม่ได้แบบว่าล้างทีเดียวเมย์ก็จะแบบพอเราว่างปุ๊บ ก็จะมาทยอยล้างขึ้นมาพักตรงนี้ อะไรเงี้ยคือเหมือนแบบเอาตรงนี้ล้างขึ้นมาพักมาพักเรื่อยอะไรเงี้ยค่ะมาพักเรื่อยๆแล้วก็พอมัน เริ่มแห้งตะกร้าอะไรตะกร้าหนึ่งเริ่มแห้งแล้วก็เก็บขึ้นชั้นเนาะแล้วเราก็ล้างใส่ล้างใส่ นะส่วนตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เมย์จะ ตุ๋นช็อกโกแลต นะอันเนี้ยมันก็ร้อนๆหน่อยนะคือมันเป็นน้ำ เดือดๆ นี่มันก็ไม่ใช้หม้อหุงข้าวธรรมดาเลยนะแล้วก็ ตั้งน้ำกดไว้นะน้ำมันเดือดใช่ไหมแล้วเมย์เอาช็อกโกแลตละลายใส่ลงไปอันนี้คือเตรียมสำหรับที่จะทำบราวนี่เนาะโอเค แล้วก็ อันนี้มันเป็น ตาชั่งอันเก่านะเมย์ไม่ได้ใช้แล้วแต่ก็ยังวางทิ้งไว้อยู่ส่วนใหญ่ตอนนี้เมย์จะใช้เป็นดิจิตอลนะเป็นหลักเนาะ โอเคพวกนี้ก็จะเป็นพวกชั้นสำหรับ วางของแบบพวกนี้คือล้างหมดแล้วนะแต่ว่ามันก็จะดูรกๆหน่อยวางของแบบให้เราหยิบจับนะคะเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นเตา ที่ตีอันใหญ่นะที่ตีอันใหญ่ โอเคแล้วก็ระหว่างนี้เมย์ก็จะอบขนมอยู่ด้วยเหมือนกันคือระหว่างเราอบขนมเนี่ยเมย์ก็จะ ตวงของด้วยล้างของด้วยทอดแป้งเคฟกวน เขาเรียกว่าอะไรอะ ทอดแป้งเคฟกวนอันนี้แป้งเคฟไม่ทอดเสร็จแล้วทอดแป้งเคฟแล้วก็คอยกวนซอสอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ที่มันเละๆเนี่ยมันเป็นผ้าคีริ้ว <coughs> นี่ นะปากกา ก็ครัวมันก็จะ เละๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้เห็นหน้าเมย์นิดนึงมีอ้วนๆอยู่นี่ช่วงนี้เมย์อ้วนมากก็เลยไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่นะคะ นะยังไม่มีเวลาดูแลน้ำหนักของตัวเองโอเคสำหรับเพื่อนๆที่ สงสัยกันเข้ามาว่า มีคนถามเข้ามาเยอะว่าเฮ้ยทำทั้งหมดเนี่ยคนเดียวจริงๆหรอทำขนมออกตลาดนัด3เม็ด2เม็ด3เม็ดคนเดียวจริงๆหรอ จริงค่ะ นะไม่ใช่วิธีแบบรันทุกอย่างให้มันอยู่รอบตัวแล้วก็ จัดตารางเอา นะคะโอเคไม่เห็นหน้าเราไม่เป็นไรเนาะ โอเค ก็อันนี้มาสั้นๆนะแล้วยังไงก็เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้า นะคะโอเคส่วนโต๊ะแต่งเค้ก อ่ะมันอยู่ด้านข้างหลังเดี๋ยวมีให้ดูอันนั้นเป็นชั้นสำหรับที่จะวางพวกของที่เป็นพวกอะไรอ่ะ กล่องลังทั้งหลายเนาะ คือเมย์จะเอาทุกอย่างไว้ด้วยกันไว้ใกล้ๆตัวหมดเลยนี่ก็จะเป็นพวกแบบ อุปกรณ์ที่มันเป็นอะไรอะ พวกของแห้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเก็บเอาไว้ชั้นแถวๆเนี้ยแล้วก็จะใช้ตลอดอะแล้วก็ มันก็จะรกๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะส่วนโต๊ะแต่งเค้กโอ้ยฉันไม่อยากให้เห็นเลยคือมันเละมากเลยอะเธอ แต่ก็อ่ะนิดนึงนิดนึงเปิดนิดนึงนะอันนี้คือบริเวณที่เป็นโต๊ะแต่งเค้กของเมย์นะคะก็ จะประมาณนี้ หัวบีบมันก็จะเละเทะนิดนึง ก็คือเหมือนกับว่าเราทำตลอดอะเนาะเราทำทุกวันมันก็จะเดี๋ยววางเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบว่าวางทิ้งวางขว้างอยู่เละๆแถวนี้นะก็จะมีพวกตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรอยู่แถวนี้นะนี่ ตัวอันนี้ นิดนึงนะมีพวกแยม แล้วก็พวกนี้เนี่ยที่ผสมไว้แล้วนะพวกนี้ นะคะ ก็จะอยู่อันนี้คือเป็นบริเวณที่เมย์จะใช้แต่งพวกอะไรอะแต่งเค้ก ซึ่ง ก็ไม่ได้อยู่ไกลจากไอ้ตรงที่เมย์ทำขนมนั่นหรอกอยู่ใกล้ๆกันเลยนะอันนี้ก็จะเป็นพวกเป็นโอริโออะไรที่เมย์เอาไว้ใช้แต่งไอ้ผ้าคีริ้วตรงนั้นคือผ้าคีริ้วนะผ้าเช็ดเท้า <laughs> โอเคก็ นั่นแหละเมย์ก็ ทำ มันเป็นครัวเล็กๆแล้วก็ทำทุกอย่างแบบ ในที่เดียวกันแล้วก็ทำคนเดียวเดินวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่ในครัวนี่แหละค่ะ นะมันก็ อ่ะ เป็นการ แชร์ไอเดียหรือเปล่าเรียกว่าอะไรคลิปแชร์ไอเดียหรือว่าเป็นคลิป มาบ่นหรือเป็นคลิปอะไรสักอย่างคือพอดีแค่มีคนถามบ่อยเหลือเกินว่าเฮ้ยถามจริงทำเองหมดเหรอพวกขนม ออกตลาดนัด เมย์วางแผงขายของที 3-4 เมตรเนี่ยก็ทำคนเดียวค่ะก็นั่นแหละ นะ ก็ประมาณนี้นะหน้าตาครัวเมย์ก็จะประมาณนี้เปิดครัวอันรกของเรานะคะแล้วยังไงก็ ให้เห็นกันนิดนึงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย มันจะหลอนๆนิดนึงนะเพราะว่ารอบนี้ไม่ได้แบบว่าถ่ายตัวเองไม่ได้เห็นหน้าเมย์นะเมย์หน้ามันแผลบมากเลย เจอกันใหม่บายบาย ไม่ ทำอะไรอะ